สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Omma Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้หมวยมีของจะมาทดลองใช้อีกแล้วค่ะ นั่นก็คือตันตันทานตัวนี้เลย แป้งเศรษฐีค่ะ เพิ่งเคยเห็นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าชื่อเขาแปลกดีนะคะ น่าสนใจเนาะ เป็นแบรนด์ไทยที่แบบใช้ตัวหนังสือภาษาไทยแบบนี้เลยนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาลองให้เพื่อนๆดูว่าใช้ดีหรือเปล่านะคะ ตัวนี้มีชื่อภาษาอังกฤษด้วยนะ เขาชื่อ Jeju Jolly Bright and Shine Powder นะคะ เมื่อสังเกตเห็นตรงกล่องของเขานะคะ เขาบอกว่า Import จากประเทศเกาหลีเลยนะ น่าจะเป็นส่วนผสมเนาะที่นำเข้ามาจากประเทศเกาหลีนะ และนี่คือสีที่หมวยเลือกมาค่ะ S1 เนาะ เดี๋ยวจะมาลองทาที่แขนให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง สัมผัสที่วนแป้งเนาะก็รู้สึกว่ามันนิ่มๆนะคะ นี่เนื้อเนียนละเอียดดีนะคะ หมวยนะคะได้ทำการ search หาคำว่าแป้งเศรษฐีนะคะ มีรีวิวขึ้นมาเต็มเลยนะคะ
หมวยไปหาคำเคลมของแป้งตัวนี้มาให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ เขาบอกว่าแป้งตัวนี้เป็นแป้งบำรุงผิววิตามินซีผสมพลังกับสารสกัดมะเขือเทศสีทองนะคะ เนื้อเนียนละเอียดเบาบางควบคุมความมันบนใบหน้า ไม่ทิ้งคราบนะคะ ให้ผิวแลดูกระจ่างใส เปล่งประกายมีออร่านะคะ เหมาะกับผู้หญิงที่มีปัญหาฝ้ากระนะคะ แล้วก็ช่วยปกปิดจุดด่างดำบนใบหน้า พร้อมสะท้อนแสงแดดนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิว ใช้ได้กับทุกสีผิวนะคะ มีทั้งผิวขาว ผิวน้ำผึ้ง แล้วก็ผิวคล้ำด้วยกันนะคะ
ตัวนี้นะเขามี 3 เบอร์ด้วยกัน แต่ว่าหมวยเลือกมาก็คือเบอร์ S1 นะคะทุกคนนี่คือสภาพผิวหน้าของหมวยนะคะ หมวยลงสกินแคร์ลงไปแล้วก็ลงกันแดดไปแล้วนะคะ 1 ชั้นเนาะ และเดี๋ยวเราจะมาลงแป้งเศรษฐีกันค่ะทุกคน แป้งตัวนี้มีกลิ่นนะคะทุกคน เดี๋ยวจะทาให้ดูข้างหนึ่งก่อนนะ ให้ดูสภาพหน้าที่ทาลงไปแล้ว นี่นะคะ เป็นหน้าที่ทาไปแล้ว เห็นไหมว่ามีความกระจ่างใสขึ้นทันทีเลยนะ แล้วนี่คือหน้าที่ไม่ได้ทาค่ะ ก็จะเห็นว่ามีจุดแดงๆ มีเส้นเลือดอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วมาดูด้านนี้ ฮึบ นี่ขาวกระจ่างใสทันทีที่ใช้เลยนะคะ สีพอดีกับหน้าหมวยเลยเห็นไหม และตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นผิวขาวเขาจะไม่อมเหลืองนะคะ เดี๋ยวจะทาต่อทั้งหน้าให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ นี่นะคะ ทาทั้งหน้าแล้วเป็นยังไงคะ หน้าดูกระจ่างใสขึ้นไหม นี่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวหมวยจะไปแต่งหน้านะคะ และเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า finish ที่ได้เป็นยังไง
ไปแต่งหน้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็คือลุคของหมวยนะคะ finish look ที่เหมือนกันทุกคลิปเลยเนาะเพราะว่าแต่งได้อยู่ลุคเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันท้ายวันนะคะ ว่าน้องเขาคุมมันกันเหงื่อกันน้ำดีขนาดไหนนะคะ แต่ว่าณตอนนี้นะหมวยรู้สึกว่าหมวยชอบนะเพราะว่าด้วยอากาศประเทศไทยณช่วงนี้นะหมวยรู้สึกว่าการที่มีหน้า matte แบบนี้คือโอเคมากๆเลยนะรู้สึกสบายหน้าและรู้สึกแบบไม่หนักหน้าเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าท้ายวันจะเป็นยังไง
สวัสดีค่ะนี่นะคะก็เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วนะหมวยจะเอาหน้ามาให้ดูนะคะ เมื่อเช้าหมวยใช้แป้งเศรษฐีไปนะคะ ใช้ตัวเดียวเลยไม่ได้ลงรองพื้นก่อนหน้าที่จะใช้เลยนะ เพราะว่าหมวยทาสกินแคร์เสร็จปุ๊บแล้วหมวยก็ทาแป้งเลยนะ สภาพหน้าหมวยเป็นคนมันช่วง T-zone นะคะ แล้วก็หน้าแก้มเป็นคนหน้าแห้งนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพหน้ากันค่ะว่าเป็นยังไงนะ
เป็นเวลา 8 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ ก็ถือว่าน้องนะคุมมันกันเหงื่อได้ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะเป็นช่วงที่อากาศร้อนนะคะ และหมวยไม่ได้ทำงานในห้องแอร์นะคะทำงานในอุณหภูมิปกติเนาะและหน้าได้ประมาณนี้นะคะ หมวยถือว่าใช้ดีมากเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวหมวยจะฝากลิงก์ไว้นะ แล้วก็กดสั่งได้เลยนะคะ จะได้หน้าใสหน้าสวย แล้วก็ไม่ drop ระหว่างวันแบบนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ